สวัสดีครับ ผมคือ Bay Riffer ว้าวเย่แล้วก็โอเย่กันไปตามระเบียบนะครับ อ้าว นี่คือเกม Watch Dogs นาฬิกาข้อมือหมานะครับ part ที่ 3 แล้ว <laughs> แล้วเราก็อยู่กับ Aiden นะครับ เขามีชื่อว่า Aiden นะครับ ชื่อภาษาไทยผมเรียกเขาว่าไอเดน เขาเป็นแฮกเกอร์ที่เต็มไปด้วยไอเดีย เขามีผ้าปิดปากเพื่อป้องกันควันจากท่อไอเสียอ้าวเฮ้ย แล้วกูจะแรปทำไมวะไอเฮียอ่ะ ขึ้นรถดีกว่านะครับ <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ย ติงตองแล้วกู มา ลุย แล้วก็ mark แผนที่เรียบร้อยไปที่ Objective ต่อไปของเรานะ จุดสีเหลือง ก็เริ่มมีความคุ้นเคยกับเกมแล้ว ไป let's go เพลงโคตรนิ่มเหมาะกับบรรยากาศฝนตกมากๆนะครับ เอาละจอดตรงนี้ละ ร้านปืนนี่หว่า โอเค ลงก่อน ช้อปปิ้งกันสักหน่อย
If ctOS doubles their guards,
ถ้า ctOS
I better double my weapons.
มันเพิ่มกำลังการป้องกันเป็น2เท่า งั้นกูจะต้องเพิ่มอาวุธกูเป็น2เท่า สนุกแล้วตอนนี้ กูต้องซื้อปืน เย็ด อะไรเนี่ย G106 Spec Ops 1911 อ่ะกูมีแล้ว คนขายหน้าตากวนตีนมากครับ ขอดูหน่อย เย็ดเค HK 416 ว้าว เย้ปืนโปรดเลย 417 ก็มี โอ้โห มาทั้งสอง อันนี้อะไร Grenade Launcher โอ้โหเครื่องยิงระเบิดไม่เอา ยังไม่เวอร์ขนาดนั้น P9 PX4 1911 R33 โอ้โห แม่งของดีงั้นเลยเว้ย Desert Eagle 50 cal โอ้โห ถูกใจ ถูกใจ เฮ้ย MP5 เย็ด ของดีๆทั้งนั้น MP9 ก็มี Vector เฮ้ย Kriss Super V เย็ด ปืนโปรดเลยแต่ 30,000 ตังค์ไม่พอเว้ย ลูกซอง ลูกซองสั้นนะครับ เย็ด ลูกซองยาว ลูกซอง auto มีหมด กูเอาเป็น อะไรดีหุ้ย sniper rifle ไอสัตว์ snipe ใหญ่ก็มีเว้ย ของดีๆทั้งนั้นเลยวะเดี๋ยวกูเก็บตังค์รวยๆจะมาเหมาร้าน โอเค ผมถอย HK 416กันนะครับ เป็นไรเฟิลจู่โจมที่เชื่อถือได้ ชอบ <coughs> ชอบ 416 มากกว่า 417 นะ ครับ
Over the past few weeks, ctOS centers throughout Chicago have increased security due to several attacks from activist hacker group DedSec.
ลูกซองสักกระบอกแล้ว กัน เอา SG 90 ไป จัด
When asked about security changes, Blume spokeswoman Charlotte Gardner was decisive.
เหลือตังค์ไว้บ้าง Come back here เฮีย อะไรล่ะ ไม่กูไม่เคยพอ มันต้องปล้น
Chicago's safety is paramount,
มันต้องปล้น มาลองของหน่อย
so we've hired private security for every ctOS control center.
กูเพิ่งซื้อ จากร้านมึงเนี่ย แน่ๆเวอร์เชี่ยเวอร์ใช่ยิงแม่งเลยไอ สัตว์เจ้าของร้าน
Highly skilled peacekeepers have trained in the most dangerous regions in the world.
<laughs> ทำลายทิ้ง
In fact, Ms.
มี ร้อง เยส ได้ตังค์ด้วยสัตว์
Gardner, these peacekeepers you refer to are military mercenaries, many with criminal records.
ได้ตังค์มาตั้ง 1,000 พัน กว่าด้วย ก็คือ เราซื้อปืนมันเสร็จ
Isn't that true?
เราก็ยิงทิ้งแล้ว แล้ว ก็เอาเงินคืน
Indeed, they've served time in the military, but we should hardly reject them from
<laughs> ได้ เงินคืนมาบางส่วนก็ยังดีวะ นั่นคือการซื้อของแบบล็อกๆนะครับ
serving their country.
มีคนโทรแจ้งตำรวจป่าวะเนี่ย ไอชิบหายกูทำเป็น
Our ctOS network is well protected.
GTA ไปได้ เอ้ยแม่งบีบ แต่ด่าพ่อตะทิ้งปีน
And Chicago citizens the comfort they deserve.
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไป <laughs> ชักจะสะใจขึ้นเรื่อยๆแล้ว อาวุธแม่งเยอะว่ะ สุดยอดเลย แล้วอาวุธแม่งแบบใช้ชื่อจริงทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคแทรก อุ้ยมีเบียดนิดหน่อย ตรงไปเรื่อยๆ อุ้ยเฮียโทษทีเหมาทั้งป้ายรถเมล์เลยโทษทีครับ คันเร่งมันลั่น ไม่ได้ตั้งใจนะ
911, please
อาชีพ หายแล้วนายวันๆมาแล้ว มีคนโทรแจ้งตำรวจ ไอ้สัส เฮ้ยกูไม่ได้ตั้งใจ คันเร่งมันลั่นทำไงได้วะ ชิบหายแล้วมันหาตัวกูละ เราต้องออกจากเขตสีเหลืองนี่โดยเร็ว มันกำลัง search อาชญากรอยู่นะครับ ซึ่งกูเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> เพราะกูเพิ่งฆ่าคนตาย อุ้ยเหมาเลยครับ เหมาหมดเลย อุ้ยเราต้องถอยกลับละ ข้างหน้าแม่งดัก เฮ้ยไปเร็วสัตว์ 80% 90 ไอชิบหายไม่รอดแน่ โดนแล้วเรียบร้อยครับ ตำรวจมาแล้วมึง เอาละทีนี้เราก็ต้องแอบตำรวจ อย่าให้ตำรวจมันเจอเรา เอ้ยหักไอสัตว์ฝ่าแม่งเลยก็ได้มา มาดิ ตามมาดิ มึงจะไฟเปล่า <laughs> มาเลยครับ คุณขวดตำรวจ ซ้าย เอ้ยเบรก อุ้ยกระแทกซอฟๆโอเคก็ยังดี ลดแรงกระแทกมาได้บ้าง เบียดเข้าข้างทาง เอ้ยไม่หยุดเว้ยมึงจะมาสั่งให้กูหยุดได้ไงไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นหวัด มึงอยากสั่งก็ไปสั่งใส่ผ้าเช็ดหน้านู่น up skill ก่อน ได้เวลาใช้นี่ละ blocker กูต้องหนีมึง เดี๋ยวเราจะต้องหา blocker ไหนเอ้ยหลีกไปดิเบือกอยากตายไงวะนี่ไง blocker ผ่านเปิดเลยเย็ด โอ้โหลอยขึ้นไปกลางอากาศเก็บตำรวจไปหนึ่งนะครับ ไม่ต้องลั่นกระสุนแม้แต่นัดเดียว <laughs> เขาเรียกว่าใช้สมองเว้ย บอกแล้วไอเดนเป็นคนมีไอเดียนะครับ ชื่อภาษาไทยก็คือไอเดน เขาเอาผ้าปิดปากเพื่อป้องกันท่อไอเสีย <laughs> กูแรปอีกแล้วนะไอเฮีย พอหนีตั้งใจหนีครับ ยังไงก็หนีรอดแน่นอน เย็ดเค รอดแล้วโว้ย ทีนี้เราก็กลับไปที่ จุดสีเหลือง เฉียวตูดมันนิดนึง พอเป็นพิธี <laughs> โอเค mark แผนที่เดี๋ยวหลงทาง แหมมันบังคับสนุกดีนะเนี่ยทำไมใน Steam มันโดนโหวตให้คะแนนน้อยวะ ไม่เข้าใจ เกมเขาออกจะเจ๋ง ไม่รู้ละกูไม่สนคะแนน ตัวกูชอบก็พอละ ชนตูดแม่งเป็นไงล่ะ ฮิฮิ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่ใช่รถกูกูไปโดมา กูไปโดเข้ามาอีกที
This new security is no joke.
ถ้าเป็นรถเราเองนี่เราจะระวังมาก
I need access.
โอเค นี่มันไม่ใช่เรื่อง ตลกละกูต้องเข้าไปให้ถึงมัน
Gotta find out who's targeting my family. I want that voice behind the phone call.
มันมายุ่งกับ ครอบครัวกูมากเกินไปละ กูจะต้องรู้ให้ได้ว่าใครมันโทรมา ว่าจ้างให้ไปโทรเกียนนิกกี้นะครับ น้องสาวของไอเดน เฮ้ย hack MP3 มานี่มานี่นี่ดูดดูดเยสดูดตรงนี้เลยไม่ต้องง้อ4Share นะครับ <laughs> แม่งดีว่ะอยากได้บ้างจัง เอาไงดีวะ locate a guard with the access code ก็คือเราต้องหา access code จากยาม ในตึกนี้มันเคยโดน DedSec นะครับแฮกเกอร์เข้ามาบุก ตามวิทยุที่มันประกาศตอนเราอยู่ร้านปืน ดูสิ เป็นไงมึง โทรเข้า โทรศัพท์มือถือ อ้าว โทรศัพท์มือถือระเบิดได้โอ้ ซ้ำอีกที ฌาปนกิจให้ครับ ดูดิ เอ้ย มันยกได้ยังไงอ่ะ เอ้ย สัญญาณดังได้ไงอ่ะ ผีหลอกแน่ๆ เอ้ย อย่าพึ่งเอารั้วก่อน เอารั้วก่อน ลองดิ เอ้ย รั้วเปิดได้ไงอ่ะ เอ้ย สัญญาณดังได้ไง ผีหลอก งงครับ Black Belt Martial Artist โอ้โห ไอ้นี่เป็นนัก อะไรวะ ศิลปะป้องกันตัวสายดำ เยดเค เออร์วิง อีลิกนะครับ น่า ระเบิด อุ้ย งงไอ้สัตว์อะไรระเบิดอะ <laughs> เฮียหนุกว่ะ ระเบิดหมดเลย เป็นไงล่ะ เราต้องแฮกเข้าไปในอาคารให้ได้ เป็นไงนี่มีไหม ไม่มีนะครับ หาคนที่มี security code สิ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมันนะครับ เพราะมันมากันเยอะเหลือเกิน ถ้าเราบุกเข้าไปคนเดียวนี่คงงานช้างใช่ย่อย เราจะพยายามใช้สมองให้มากกว่าลูกกระสุนนะครับ คอนเซปต์เดิมก่อน แผนแตกเมื่อไหร่ค่อยสาดลูกปืน เปิดปิดเปิดปิดไม่สนเลยอะไรวะโหแหกกล้องก่อน กูต้องเข้าไปในอาคารนะในอาคารมีกล้องไหมเนี่ย อ่ะนั่นไง ได้แล้ว เย้ เข้าอีก ลึกขึ้นเรื่อยๆ อะไรวะนะ คาเมล่าอีกตัวหนึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ไอเชี่ยนั่นมีคาเมล่า มีกล้องซ่อนนะครับ อ๋อ กล้องติดกระเป๋าเสื้อ อ๋อ ไอยามคนนี้เหมือนเป็นกล้องเคลื่อนที่ให้เรา เออ ดีดีดี อะไรวะเนี่ย message อ่ะ ดูโทรศัพท์ ดู message ดิ แชท just an update we see เราได้รับรายงานจากสารวัตรแล้วไง เขาบอกว่ามึงพยายามจะติดสินบน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้มึงกู้ อะไรเนี่ยตอแหลชัดๆ <laughs> แฮกเกอร์แม่งร้ายสัสๆนะครับ ทำการ์ดเวอร์เลย attract ส่งเสียงส่งเสียง ไปกล้องสิ มีอะไรเล่นได้บ้างเนี่ย อ้าว ไอ้เชี่ยนี่ไง Server Room Access อุ้ยแม่งไปหลังเสาละ ไปกล้องนู้นไปกล้องนู้น ตามไปดูดโค้ดมันมา นี่ไง Chief Security Contractor นะครับ ไอ้นี่แหละ ได้โค้ดมาละ ทีนี้เราก็ต้องหาจุดที่เราจะป้อนโค้ดเข้าไป ตรงไหนดี ไงจุดสีเหลืองอยู่ข้างหน้าเรา ไอตัวตากล้องเดินไปนู่นละ ระเบิดล่อ ระเบิดล่อ บึ้ม อุ้ยตกใจไหมเนี่ย หาทางเข้าประชิดตัวตากล้องดิ นี่ไง อยู่ไหน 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 ตากล้อง ขอยืมกล้องหน่อยนะเพื่อน
Check over that way.
เดินไปที่ประตูสิ ดูดินั่นเสียงอะไรอ่ะ มีสมาร์ทโฟนวางไว้พอดี ใช้สิ่งแวดล้อมรอบด้านให้เป็นประโยชน์นะครับ อ่ะเจอแล้ว อะไรเนี่ย เราเตอร์ ว้าว เข้าไปเลย เฮ้ย แฮกว่ะ แฮกเราเตอร์ โอแค่นี้เองเหรอ ง่ายจัง ยังไม่จบ หมุนหมุน อ๋อ เหมือนกับว่าต่อสายไฟให้มัน ให้สัญญาณมันไปถึงนะครับ อุ้ยง่ายว่ะ ฮ่าฮ่า โคตรง่าย ยากกว่านี้มีอีกไหมเฮ้ยอะไรแดงๆ ลอง เอ้ยจับเวลา เฮ้ย เร็วๆๆๆๆหมุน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  นี่แหละ เรียบร้อย โอ้ กินขนมเลยเนี่ย แดกหมูเลยครับงานนี้
What was
เรียบร้อย เย็ดไม่มันง่ายอย่างนี้ วะ
That's it.
ได้แล้ว
I'm hacked in.
กูแฮกเข้ามาแล้ว
What? You mean
อะไรนะ
you're in the ctOS
มึงหมายความว่าไง มึงเข้าไปใน ctOS แล้วเหรอ
already?
งงครับ งง แบดบอย งง
I'm looking at the network as we speak.
เนี่ยกูกำลังมอง network อยู่เนี่ย
Got your access, and I've got mine.
กูเข้ามาแล้ว และมึงก็มีเช่นกัน
Profiler system's online.
Profiler ออนไลน์
Everybody's nasty little secrets at the click of a button.
ความลับของทุกคน อยู่ในมือกูแล้ว
This thing's highlighting all kinds of stuff in the district.
เห็นทุกอย่างเลย ใน อำเภอใน
I could take advantage of some of this.
district นี้ กูจะใช้มันให้เป็นข้อได้เปรียบของกู
Keep an eye out for online traffic.
Find player to hack
Could be fixers in the network.
ดูที่ traffic ออนไลน์ด้วย
If I can see them, they can see me.
ถ้ากู เจอมันมันก็ต้อง เห็นกูเช่นกัน
All right, I gotta move. I made a lot of noise here.
เอาล่ะกูต้องรีบไปละ ไม่ อยากเคลื่อนไหวมากตรงนี้
Give me time to track the caller. I'll be in touch.
โอเค เดี๋ยวกูติดต่อกลับไป ขอตามล่าหาตัวไอ้คนโทรก่อน 7K แม่งเอาจริงว่ะไอเดน โอ้โห ไม่ต้องลั่นกระสุนสักนัดครับ มือถือเครื่องเดียวครองทั้งตึก เยดเค รู้สึกเหมือนมีอำนาจ มากูยืมรถหน่อย คันนั้นแม่งน่วมแล้ว <laughs> เชี่ยแม่งดีว่ะ โอ้ถ้ากูมีมือถือเครื่องนี้นะแม่ง กูจะขัดเงาทุกวันไม่ให้แม่งเก่าเลย District Access Unlock เรียบร้อยเป็นของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ ctOS ในอำเภอนี้ ในเขตนี้ก็อยู่ในมือเราทั้งหมด Skill Point Acquire ไหนลองดูสิ กูอัพอะไรดี Driving นี่อะไรวะเนี่ย Defensive Driver Reduce Damage อ๋อ ถ้าเกิดชนแล้ว Damage จะน้อย ช่างแม่งไม่เอาอ่ะ ไม่สำคัญ เอาที่ต้องใช้ก่อน Bridges อะไรวะ เปิดสะพานยังไม่เอา Quick Switch เปลี่ยนอาวุธเร็ว เราก็ต้องปลดเพื่อที่จะมาเอาของดีๆข้างในนี้นะครับ เพราะมันเป็น skill ทางผ่าน อ่ะ แค่นี้ก่อน เฮ้ย ใครโทรมาวะ
I need you to cover something for me.
เฮ้ย กูอยากให้มึงช่วยอะไร
What is it?
หน่อยอะไรวะ
I lined up a lucrative deal with a very demanding client.
กูทำงานกับลูกค้าคนหนึ่งที่แม่งโคตรเรื่องมากเลยว่ะ
He needs a driver.
แล้วมันต้องการคน
No.
But here's the thing.
ขับรถ ไม่อ่ะ
I come in this morning, find Maurice trying to dig his way out of the guest room.
คืออย่างนี้นะ เมื่อเช้าเนี่ยกูเห็นว่ามอ ริสมันพยายามจะหนี ออกจากห้องรับแขก
So I need to move him.
เพราะฉะนั้นกูเลยต้อง ย้ายมันไป
Now, I could pass this problem on to you since Maurice is really your problem,
เพราะฉะนั้น ปัญหานี้ชดใช้กับที่มึงต้องช่วยกูบ้าง เพราะว่ามอริส เนี่ยคือปัญหาของมึงและกูรับผิดชอบแทนให้
but that's not my style.
แล้ว
I always finish what I start, and all I'm asking you.
แต่ นั่นไม่ใช่สไตล์ของกู หรอก กูชอบแก้ ปัญหาในสิ่งที่กู เริ่มของกูเอง
All right,
และสิ่งที่กูขอจากมึงก็
fine.
คือโอเค
I'll handle it.
โอ เคใจอ่อนละ
Well, no, don't let me push you out.
อ่ะเดี๋ยวจัดการให้เว้ย ไอ้ ไฟแค่เป็นคนขับรถไม่น่าจะยาก
I said I'd handle it.
ก็บอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ไง
What's the job? Exactly.
อธิบายงานมา สิ
It's a delivery job.
มันเป็นงานส่งพัสดุ
Gotta move some guy.
ธรรมดาน่ะ
I mean, how hard is that?
ก็แค่รับส่งคน
Just keep in mind our reputation's on the line here, and he's paying top dollar for the best driver in Chicago.
ก็แค่จำเอาไว้แล้วกันว่าชื่อเสียง ของกูทั้งหมด ที่ทำมาอยู่ในมือมึงแล้วตอนนี้ เขายอมจ่ายหนักมากๆเลยนะ เพื่อที่จะจ้างคนขับฝีมือเจ๋งที่สุดในชิคาโกอ้าวมียอกูด้วยเว้ยแหมโทรหาถูกคนละ
Then he's in luck.
แฮกเข้าไปนะครับตามระเบียบ ดูซิมึงเป็นใครวะเนี่ย Recently เอ้ย อะไรวะ Thailand Recently travel to Thailand เพิ่งเดินทางมาเที่ยวที่ Thailand ว้าว ประเทศไทย อายุ 29 Data Architect เป็นสถาปนิกนะครับ สถาปนิกเกี่ยวกับข้อมูล กูดีใจแล้วที่มีคำว่า Thailand อยู่ในเกมฟอร์มยักษ์อย่างนี้ <laughs> โอเค mark แผนที่ไว้ แล้วเราต้องไปที่จุดแคมเปญนั่น
Brazen gang shootout
มา เอารถมานี่ เป็นของกูแล้ว bye bye <laughs> เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ไปครับ โอ้เพลงกากมาก ย้าย โอ้ยเพลงแม่งไม่มัน มันต้องอย่างงี้ มันต้อง punk rock หน่อย ว้าว เย่ ได้อยู่ได้อยู่ กีตาร์ก็ใช้ได้ครับ อือหือ เอ้ย ไม่เคยได้ยิน เอ้ย ใช้ได้เว้ยเพลงนี้ ดีดีดี น่าสนใจ เสียงร้องคล้ายๆ Boy Set Fire แต่ว่าอันนี้หนักกว่าและใหม่กว่าแน่ๆ อะไรวะเนี่ย จุดสีเหลือง โอเค ตรงไปช่างแม่ง ใครจะเป็นเหี้ยอะไรก็ช่างมันไม่ใช่ธุระของกูแล้วตอนนี้ กูต้องดำเนินภารกิจ มา รับงานเลย
What is this?
เอาเหี้ยอะไรวะเนี่ย Mission locked ล็อกทำไม
The hell, a fixer.
เกิดเหี้ยอะไรวะเนี่ย Fixer เห
I made too much noise in the loop.
รอ ชิบหายละ
This guy's found me.
กูส่งเสียงดังมากเกินไปในอำเภอใน district นี้
Well,
มันรู้แล้วว่ากูอยู่ไหน
now I better find him.
เอาล่ะ กูต้องหามัน บ้างละ
Jody's job will have to wait.
งานของโจดี้ไว้ที่หลังแล้วกัน Find to x the tab นี่มันใครวะเนี่ย ออนไลน์เหรอวะ ผู้เล่นคนอื่นเหรอวะ ชิบหายได้ข่าวว่าเกมนี้แม่งบังคับออนไลน์ด้วยดิ ก็มาดิไอสัตว์ มา ได้เวลา fight กับแฮกเกอร์คนอื่นที่กำลังเล่นอยู่เหมือนเราแล้วนะครับ ปีนบีบแตรด่าพ่อ <laughs> เอาฤกษ์เอาชัย มา ต้อง fight แล้ว 2x the tab มันคือใคร <laughs> กูไม่เข้าใจ นี่คือมันเป็นเนื้อเรื่องหรือเปล่า หรือมันคือผู้เล่นจริงๆ มาเดี๋ยวเราจะมาลองดู ถ้าเกิดเราตายนี่แม่งอายเขาเลยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามตาย อะไรวะเนี่ย A rival fixer has accepted an online hacking contract อ๋อ นี่ไงเป็นผู้เล่นออนไลน์จริงๆด้วยนะครับ Find the fixer คนที่มันแฮกเราอยู่นะครับ Fixer may be above below มันอาจจะอยู่บนหรืออยู่ล่างคุณก็ได้ ให้คุณหา มันอาจจะเนียนอยู่ในฝูงชน เหมาตู้อีกแล้วกู <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ใช่ของกูครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยจริงๆเขตสี
Shit, he's trying to hack in.
ม่วงเฮ้ย ชิบหายแล้ว มันพยายามจะแฮกเข้ามา
Maybe if I trace his signal back, I'll find him before he breaches my phone.
มันจะแฮกกูอะมีคนพยายามแฮกมือถือ เราต้องเดินหาแล้วว่าคนไหนเป็นแฮกเกอร์ใช่ไหม 2x the tab is hacking you ชิบหายแล้ว อย่าให้มันครบ100 not the hacker not the hacker เอ้ย ใครวิ่งวะ เอ้ย มึงวิ่งเหรอ อ้าว ไอ สัตว์เจอแล้วหวัดดี
There you are.
ครับมึงนี่เอง
You're mine now.
มันนี่กระโจนใส่เลยควยอะไรมึงฮะ ฟาด เย็ดเคเบริเฟอร์1 kill
Got him.
ฮ่าฮ่าน่วมไหมสัตว์
That's one fixer down. Now, how many more are out there?
มีอีกเปล่า มีอีกกี่ตัววะเนี่ย มันจะมาเรื่อยๆเลยป่าวะงี้ก็ก่อกวนดิ ยิงแม่งเลยสัตว์ ตายชัวร์ครับอันนี้ <laughs> เฮ้ย เอา416เก็บไป เดี๋ยวไก่ตื่น Fixer ที่จะมาหาแล้วข้างในอ๋อก็เกี่ยวกับ Fixer นะครับ การค้นหาตัว Increase notoriety ก็คืออย่าแบบอย่า
Well, someone's taking an interest in me.
เด่นให้มันมากนักเดี๋ยวคนแม่งจะเจอเรา
Fixers are mercenaries.
อะไรไม่ต้องมาโทรไอสัตว์นี่มึงทำอะไรเดี๋ยวก็ตบกิ้ง
They work for a paycheck. Someone's issued a contract on me.
กูมี 416 นะเว้ย
That's bad fucking news.
ชิบหายละ นี่มันเป็นข่าวที่โคตรร้าย
If I remember right, these guys communicate through the grid.
เลย ถ้ากูจำ ถูก ไอคนพวกนี้มันติดต่อกันผ่านระบบ grid เป็นโครงข่ายนะครับ Access the online contract app เราต้องเข้าไปในแอปนะครับ อะไรวะเนี่ย The online contract app aka the grid shows online fixer activity อ๋อ มันจะโชว์ว่า อะไรวะ โชว์กิจกรรมของพวก fixer ทั้งหลายที่มันออนไลน์เล่นอยู่ตอนนี้ Hacking and tailing อ๋อ มีระบบการเล่นหลายแบบก็คือการแฮ็กแล้วก็การติดอะไรวะ สะกดรอยตาม มานี่กูยืมมอไซค์หน่อยของใครไม่รู้ Open your smartphone เดี๋ยวจอดแป๊บ มันให้กูทำอะไรวะเนี่ย อ่ะ เลื่อน Online Contract App <laughs> กูคิวไปหนึ่งกูสบายใจแล้ว ดีกว่าโดนแม่งแฮ็ก Request Hacking Target
In fact, no time like the present. Let's see what kind of contract I can pick up.
ดูดิ ได้ contract อะไร
Nothing. No contracts.
ไม่มี contract
I'll have to check back later.
กูต้องกลับมาดูใหม่อีกครั้ง เอ้ย กูไม่เข้าใจระบบนี้เท่าไหร่ แต่ก็นะ ได้อยู่ พอประมาณ เรามาเน้นเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่า
All right.
ใครมา ก่อกวนกันในเนื้อเรื่องกูจะ
I can deal with Jordi's job.
ยิงหัวทิ้งให้หมดเลยสัตว์
Kind of driving contract
เอาละทีนี้ ก็ไปจัดการงานของจอร์ดี้ได้แล้ว
with a guy somewhere. This won't be a typical taxi service.
ไปรับไปส่ง คน
The trick with these jobs is avoiding the cops.
แม่ง รู้สึกเหมือนเป็นพนักงานแท็กซี่ งานพวกนี้แม่งต้องคอยหนีตำรวจอีกแล้วอ่ะเซ็งจริงๆไอเดนก็คิดในใจนะครับ เฮ้ย มอไซค์แม่งขับมันดีว่ะเอ้ยเบรกเดี๋ยวเหมาเสาไฟฟ้าเขาอะไรอีกอะเนี่ย งานเข้าอีกแก๊งไฮดาวโอ้ยไม่เอาไม่ยุ่ง กูจะไปจุดสีเหลืองของกู ไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมไว้เล่นนอกรอบทีหลัง ขอดำเนินเรื่องให้มันจบก่อน มันเป็นหน้าที่ของ BRF Channel นะครับ ที่ต้องเอาเนื้อเรื่องมาให้พวกคุณดูหลีกไปไอ้เบือก เอ้ยอาเฮียอะไรเดี๋ยวยิงหัวแตกไอ้สัตว์กูมีลูกซองแล้วเว้ยผมมีลูกซอง <laughs> โอเคลงปล้นแผงหนังสือได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน กูรีบ เย้ online hacking อะไรอีกเนี่ย accept contract ไม่เอา ไม่ว่าง แหมจะฆ่ากูคืนละเซ่แก้มือว่าไอ้สัตว์ backseat driver act 1
Yeah.
เออว่าไง มึงอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายหมดแล้ว มันกำลังจะแย่เออเดี๋ยวกูไปนะ
I'm on my way.
เร็วๆ ตำรวจกำลังตามหาตัวกูอยู่เร็วๆ อ๋อ คือกูต้องไปรับไอ้คนคนนี้ใช่ไหม Reach the West Island for the driving contract ไปรับงานรับส่งนะครับ เอามอไซค์คันเดิมนี่แหละ ไปละแว้น วีรบุรุษนักบิดมาแล้ว เย้แม่งขับมันกว่ารถเก๋งอีก
Police managed to interrupt a nighttime invasion on a manufacturing plant.
มอไซค์ที่ไหนมีวิทยุ วะ
One assailant died at the scene, while one remains at large.
มอไซค์ รุ่นพิเศษหรือเปล่าเนี่ย ผมเห็นเด็กแว้นแถวบ้านมอไซค์บางคนแม่งมีวิทยุด้วยนะ จริงๆแม่งเปิดเพลงแดนซ์ตึบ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 หนวกหูชิบหาย Object Police chase have three distinct phases มีสแกน มี chase มี search ก็คือสแกน มีไล่ล่า แล้วก็ค้นหา อ๋อโอเคเข้าใจละอย่าอยู่ในเขตสีเหลืองเดี๋ยวมันจะหาเราเจอถ้ามันหาเราเจอมันจะเริ่มไล่ล่า แล้วมันก็ตามหาตัวเราแล้วเราก็จะโดนจับอ๋อเป็นขั้นเป็นตอน ระบบนี้ดีกว่า GTA เองนะเนี่ยGTA มันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่มันออกไปแล้วก็จบเลยไง แต่นี่มีตามหามีอะไรมันดูสมจริงขึ้นเยอะ อย่างว่านะเกมใหม่ๆออกมามันพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งวันภาพยิ่งสวยยิ่งสมจริง อะไรมาตรวจที่อะไรไปแล้วกูรับ contract แล้ว มึงวอกันไปเถอะ มันก็กำลังไล่ล่าตัวเราอยู่ และเราก็มารับงานไปส่งพัสดุ หวัด ดี
I hope you have an invitation or you're dead.
เอ้ยมีบัตรเชิญป่ะไม่งั้นตาย
I'm the driver.
กูเนี่ยแหละคนขับรถของมึง
What took you so long?
ไอ้เวรได้มัวไปทำ เหี้ยอะไรอยู่วะ
You got a car? This thing's shot to hell.
มีรถไหมรถคันนี้แม่งโดนยิงพรุนเลยวะ
No.
ไม่มีวะ
My rules, your car.
กฎของกูรถของมึงงานมีอยู่แค่นั้นแหละ
That's the job. All right, well, come on, man, let's go.
เออเอาเหอะไอ้เหี้ยขึ้นมาเร็วๆตามนั้นกูขี่มอไซค์มามึงจะไปไหมล่ะ <laughs> เนื้อหุ้มเหล็กนะเว้ยโอ้โหประตูพรุนจ้ะมึงไปมีเรื่องกับใครมาวะ แล้วก็ต้องมาจ้างให้แฮกเกอร์อย่างเรามาขับรถหนีให้นะครับ ดีดี To escape an enemy search exit the search area and detect ก็คือต้องหนีออกโดยที่ไม่ให้ใครเห็นเหมือนใน part แรกนั่นเองนะ ครับ
What the shit?
ไม่น่ายาก
Eddie's dead. I left him back there.
ทุกอย่างแม่งชิบหายหมดเลยเอ็ดดี้ตายแล้ว กูทิ้งมันตายตรงนั้น
Cops came out of nowhere. This is bad.
ตำรวจแม่งมาจากไหน ไม่รู้
Just follow the route and keep an eye out.
แย่โคตรๆขับไปตามทางแล้วก็ระวังด้วยตำรวจตามหาอยู่
Cops are still searching. Your route's gonna get us killed.
ทางที่มึงจะให้กู ไปมันจะทำให้เราสองคนโดน
Sit back and keep quiet.
ฆ่ามึงหุบปากแล้ว
Just stick to the plan.
นั่งเฉยๆ
I know what I'm doing.
ทำตามแผนนะกู
That how your buddy wound up dead?
รู้กูทำอะไร เพื่อนมึงเพิ่ง ตายไปไม่ใช่เหรอ
Keep your head
หมอบลงซะไอเวนเดี๋ยวกูจัดการเอง เอ้ยมันเช็ค the alley ละมันจะเช็คซอย ไปละทางนี้ กูเข้าซอย แล้วทางไหนดีวะ ตำรวจดักซอยซ้ายเดี๋ยวรอมันผ่านไปแล้วเราจะตัด ไปละ
So come on, what's the plan? Talk to me.
แม่งเอ้ยแผนเป็นไงบ้างคุยกัน
You need to calm down.
ก่อนมึงอะต้องใจเย็น
They got the island locked up.
มันล้อมเกาะนี้ไว้หมด แล้ว
Stick to the back alleys,
เราจะต้อง ไปตาม
garages, keep out of sight.
โรงจอดรถตามซอยเล็กๆ
If you see me kill the engine and cut the lights,
ตามตรอก ถ้าเกิดกู ดับเครื่องยนต์
keep quiet.
มึงก็ต้อง เงียบเข้าใจไหม
Just be an old parked car.
ทำเหมือนว่าเป็นรถเก่าๆจอดเฉยๆเข้าใจไหม
Understand? Yeah. Okay.
โอเคโอเค
Shit, my hands gonna start shaking.
ชิบหายเอ้ยแม่งมือกูสั่นชิบหายเลยอ่ะ
You ever seen a guy shot in the guts before?
เคยเห็นคนยิงต่อหน้า ป่ะโอ้เห็นมาเยอะแล้ว
Too many.
<laughs> เดี๋ยวเราต้องระวังอย่าให้ตำรวจมันเห็นเรานะครับ โอเคตรงนั้นเคลียร์ไปได้
Come on, man, talk to me. I'm freaking out here.
แม่งเอ้ยคุย กันก่อนกูกลัวชิบหายแล้วเนี่ย
Hey, maybe Eddie's alive.
เฮ้ยเอ็ดดี้อาจจะยังไม่ตายก็ได้
He took one to the belly. I heard that's the best place to get shot.
มันโดนยิงเข้าที่ท้อง
Is that true?
กูได้ยินมาว่ามันเป็นจุด ปลอดภัยที่สุดตอนโดนยิงใช่ไหม
A wound like that can go either way.
แผลอาจจะดีหรือจะแย่ ก็ได้
Bullet doesn't go right through.
ขึ้นอยู่กับว่ากระสุนมันยิงทะลุหรือเปล่า
Collateral damage.
มึงกำลังจะได้เห็นความหายนะครั้งยิ่งใหญ่ของแท้เลย
Listen, the cops are gonna want answers, which means your friend will get an escort to the hospital.
เพราะว่าตำรวจมันจะ ต้องการคำตอบ ซึ่งนั่นก็ หมายความว่ามันจะไป หาเพื่อนมึงแล้วพาไปที่โรงพยาบาล คุมตัวไปโรง พยาบาลแล้วก็เอาไปรีดความลับทีหลัง
Seen a lot of gunshots. How many I've lived.
มึงบอกว่ามึงเคยเห็นคนโดนยิง รอดกี่คนวะ
Let's concentrate on getting you out,
ฮะรอดเหรออย่าไปสนเลย
okay?
ตอนนี้สนแค่ว่าเอามึงให้รอดจากที่นี่ก่อนดีกว่าแหมเงียบทันที พอได้ยินเรื่องหนีรอดนี่เงียบทันทีเลยนะมึง หายกลัวแล้วสินะ Escape successful เย้หนีรอดแล้วเว้ย แต่ตำรวจยังอยู่ โอ้ไอ้ fuck เอ้ยแม่งเจ๋งว่ะ มึงแม่งเก่งจริงๆด้วย เราหนีรอดแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีตำรวจไล่ล่าเราอยู่2คัน เหลือคันเดียวแล้วตอนนี้ สตาร์ทเครื่องรอเลย เดี๋ยวรอมันผ่านไป ดูซิมึงจะเอาไง จะไปซ้ายหรือไปขวา เดาทางมันก่อน มันไปซ้าย งั้นกูตาม เราไม่ควรตามมันใกล้นะครับ ทิ้งระยะห่างเยอะๆ เดี๋ยวแม่งเห็น เอ้ยอย่ามายุ่งกูไปก่อน <laughs> Let's go แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยว เอ้ย เดี๋ยวเราข้ามสะพานข้างหน้าไปก่อน แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ดูซิตำรวจมันจะเลี้ยวขวาหรือเปล่า ลองดู วัดดวง ตำรวจไปซ้ายกูก็จะไปขวา ไปทิศตรงข้ามมึงอะ เอาดิ เอาที มันไปขวาเว้ย โอเค งั้นกูไปซ้าย แค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วใช่ไหมล่ะ Hell yeah รอด รอดสนิท ไม่มีใครรู้ เป็นไงมือโปรโคตรๆนะ ของนี้อยู่ที่หน้าตาและทรงผม เฮ้ย ไปเรื่อยๆ จุดสีเหลือง
We're here.
โอเค เราถึงละ เราทำสำเร็จ
Guys, don't fuck it up.
มีบางคนอยากจะเจอเรา อย่าทำให้ชิบหายล่ะ
What the fuck?
อะไรวะเนี่ย
That's Lucky Quinn.
นั่นมันลัคกี้ควิน เฮ้ย ใครคือลัค กี้ควินวะ
Why's the club boss meeting us?
ทำไมบอสใหญ่มาอยู่ที่นี่
It's not meeting us.
ไม่ เขาไม่ได้มาเจอเรา
It's meeting you.
เขามาเจอมึงนั่นแหละ กูไม่เกี่ยว กูเป็นคนขับรถเฉยๆ <laughs> ไปดิ ลงไปเคลียร์ ปัญหาของมึงอะ กูมาส่ง แม่ดัดมือรอเลย เป็นลุง แก่ๆ 2คน
Someone knew.
ไหว เปล่า
I swear, I don't know what happened.
มีบางคนรู้ แต่ว่า ไม่รู้จริงๆนะว่าเกิดอะไรขึ้น
There wasn't supposed to be anybody.
มันเร็วเหลือ เกิน
I mean, it's a computer plant, right?
มันเป็นแค่ คอมพิวเตอร์ใช่ไหมแล้วสักพักนึงแม่งก็มี
I turn around, the alarm's going off.
สัญญาณดัง
The cops got there so fast.
ตำรวจก็มา โอ้ยมันเร็วมากเลย ผมเปล่านะ เฮ้ย หุบปาก
Quiet now.
เฮ้ย
It's all over, son.
เงียบๆ มันจบแล้วนะ
I got it at least, right? That's what matters.
โอเค ผมได้มาแล้วเนี่ย นี่คือสิ่งที่สำคัญใช่ไหมเนี่ย
It is indeed
ใช่แล้ว
what matters most.
มันสำคัญมากเลยหลานเอ้ย
Here's how the world turns.
โลกเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
Not much room for fuck up.
ไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับการ ยอมรับความผิดพลาด
Oh, I get that, Mr. Quinn. I do.
โอ้ คุณค วินผมไม่ได้ตั้งใจ
It wasn't my fault. It wasn't.
จะทำพลาดเลยนะ
Yeah, calm now.
มันไม่ใช่ความผิดของ ผม
It's all right.
ใจเย็น ใจเย็น
Calm?
ใจเย็น ลุงคนนี้แม่งตาบอดด้วยเว้ย ฟันเหลืองมาเชียวมึงแปรงฟันบ้าง
Get a chance to talk to your mama?
ได้คุยกับแม่บ้างหรือเปล่า
Call your friends?
ได้โทรหาเพื่อนไหม แหมไม่ไว้ใจนะเว้ย
Girl?
เมียล่ะ
No, sir.
เปล่าเลย
I was in a hurry.
ผมกำลังรีบๆน่ะ
That's good.
ดีแล้ว
Very good.
ดีมากเอาปืนมาแล้วเว้ย เฮ้ยรู้สู้สู้เยสเค เยสโดนไข่ เอ้าโดนแทงชิบหายเลย ไอ้ตาลุงคนนี้แม่งพิษส่งเยอะเหมือนกันเว้ย เรียบร้อยโหอุตส่าห์สู้ได้ โดนแทงคอแล้วงั้น เอ้ยต่อไปกูปะเนี่ยโอ้โหยิงซ้ำเลย ยิงเป็นหมาข้างถนนเลยเว้ย มาละมาหากูละ ไม่เอานะ ลุง
You tell your employer I'll call again.
ไปบอกนายจ้างของมึงนะเดี๋ยวกูจะโทรไปหา
If ever I need
ถ้าเกิดกูต้องการ ให้มึงส่งพัสดุอีกมึงเห็นกูเป็นเด็กส่งพิซซ่าหรือไงวะอย่ามายุ่งกะกู
another lift.
กูไม่เกี่ยวกูมาแฮกกูช่วยเพื่อนทำงานเฉยๆ ไปละ ถอยเลย แม่งเรื่องของมาเฟียนะครับ เราเป็นแฮกเกอร์คนละสายกันให้พี่เดินสะดวกเถอะ
Lucky fucking Quinn.
ไอ้ Lucky fucking Quinn
Runs the Chicago South Club.
มันเป็นขาใหญ่ในชิคาโกตอน
These assholes have been preying on Chicago since before I was born.
ใต้ มันของชิคาโกมาตั้งแต่ ก่อนกูจะเกิดซะอีก
I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes.
เมืองนี้จะติดหนี้กูอย่างยิ่งเลยถ้าเกิดกูเอาลูกปืนเจาะกะโหลกมันตั้งแต่เมื่อกี้
But this is exactly what I've been trying to stay away from.
แต่นี่แหละคือสิ่งที่กูพยายามจะไม่ทำ
It always comes back hard.
เพราะว่าผลตอบรับคือแม่งหนักเหลือเกิน
That can't happen again.
ซึ่งจะไม่เกิดขึ้นไอ้เหี้ยมันเดินชนไหล่กูบังอาจ เอ้ย ว่าไงมึงกลัวกลัวไอ้สัตว์นะแค่ชี้เฉยๆ
Hey, how'd it go? You finished that job yet?
รับ สายแป๊บ เป็นไงงานเสร็จไหม
You thought I'd be okay working for the fucking club?
มึงคิดว่ากูโอเคงั้นเหรอกูไม่ได้อยาก
A paycheck is a paycheck.
ทำงานให้มาเฟียนะเว้ย เอาหน้า มันใจนัก
You gotta start separating the morals from the moolah.
บางทีมึงก็ต้องหัดปล่อยวางจริยธรรมซะบ้างอะนะ
Relax.
ทำใจให้ สบายไว้เพื่อน
Listen, I can hook you up with my guy. He'll find you better driving gigs if you want.
เดี๋ยวกูพาไปรู้จักเพื่อนของ กูคนหนึ่ง มันจะคอยหา งานขับรถให้มึงอีก
Yeah, sure.
ยังจะเอาอีกเหรอวะ
I don't know if I'll take them.
เออไงก็เอาเหอะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากูจะ
Give him my name.
รับงานหรือเปล่า
Who says no to extra cash, right?
แต่ให้ชื่อกูไปก่อน โอ้ เชื่อกูเหอะใครจะ
Oh, and since you asked,
say no กับรายได้พิเศษแล้ววะ
Maurice is doing just fine in his new home.
อ่ะโอเค มึงถาม ถึงเรื่องมอริสใช่ไหม มันโอเคดีกับบ้านใหม่ของมัน แล้วก็วางสาย Game Progression Review your progress to the progression view in your smartphone เอาใช้สมาร์ทโฟนดูความคืบหน้าของเกมได้ อ่ะ อธิบายนิดหน่อย Yes mission complete แฮกมันซะ ไหน เอาลูกซองมาหน่อย ไหนๆก็ save แล้ว กูอยากทำอย่างนี้มานานแล้ว ตกใจเหี้ยอะไรกัน ปืนมันลั่น โทษทีว่ะกรีดเหี้ยอะไรเจ๊ <laughs> เอา416ขึ้นมารัว เยสเคมีควันด้วยไอสัตว์ มีคนโทรแจ้งตำรวจ เอ้ย รถนักข่าวรัวนี่เชี่ยนี่มาเกยตื้นรัวใส่แม่ง กระสุนเจาะยางนาน เรียบร้อยครับยางรั่วเลย อะไรมึง มายุ่งเลย ยิงแม่ง <laughs> ผู้เห็นเหตุการณ์ก็ต้องโดนด้วยนะครับ แม่อยากทำอย่างนี้มานานแล้ว โอเคสำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อนครับ กูไปเกียนต่อแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
อลิซา